ครับ ไหลมองครับไหลมอง
แต่ก่อนไหลมาตีหานี่ทีนี้มันเกือบแพ้ยึดนี่นะมันเป็นตัวมันเป็นเวิร์นเนี่ย
นะครับอันนี้จั่นเพิ่นครับนี่
ลักษณะบ่
ครับ ปลายังวะนี่ โอ้ยปลาแตบ
ลักษณะ
แม่นวะ ครับ ครับ ตี 5:15
นี่บ่เคยบอลนี่แต่บอลดีอยู่หมดแล้ว
เออ เอาหน่อยไปเพราะว่ามันจะเป็นหาลุก
นี่ครับ
ทูทูดู ทุกมือมันหมูยามมองยามเพื่อนหาอะไรดิเพราะว่านี่ก็
มันมาช่วยเนี่ยหมูยำเบ็ดแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ครับรุ่นกันครับผม
ชนะ
นี่หนึ่งแต้ม นี่ครับ โอ้อันปลาทู
ชนะ ปะเตียบ
นี่ ปลาแตบ
โอ้ฟัง
แซ่บอยู่ครับคุณผู้ชม มา ยังเป็นปลาปากเท่าวะ
หมัว โอ้หมูนี่ป่า
ครับ
มีฝ่ายเลย
หลังมอง
ไปย้อนไปแล้วธรรมดาไปร้อย บ่เป็นไร ไปย้อนนาจะเป็นร้อยใช่ไหม ได้ถือมารอบแรกเลย
รอบ แจ้ง
ครับ
ไอ้ย้อนนี่มันเศร้าถือกันเป็นหมู่แบบแต่ก่อน มันถึง
บ่ค่อยถือครับมื้อนี้
ถึงมาห่างๆ
ฟอร์ม
เอ้ยว่าเดี๋ยวถังลงมา เอาถังลัดไปครับถังนึงเอาไว้ถ้าหาน้ำเฮีย
ครับ เบิดแล้ว
เบิด
นี่ครับ อ้าย
เบิ่งคนใน
โอ้หลังนี้คือเอาขึ้นไปแล้วติ
เมื่อหลังนั้นกูขึ้นไปแล้ว หลังนี้ว่าสิย้ายมันได้กูให้โอกาสมันก่อน
นี่ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับริมโขงคือเก่า มายามจันทร์คือเก่าครับมื้อนี้ กับบรรยากาศแต่เศร้าๆครับ ไม้เดิมๆแถวนี้แหละครับ น้ำก็ขึ้นเร็วครับพี่น้องครับ ขึ้นแห้งหลายฝนตกมันสิมีตัวบ่ครับไปลุ้นไปชมกันเลยครับ
ครับ แต่ว่าหลังนี้บ่ลั่นแล้วนี่ ติดไปแล้ว
บอลันอีก
บ่ลั่นครับหลังนี้
ลั่นวะ
บ่
บ่ลั่น
เข่งอยู่ ลุ้นไปชมกันครับผม นี่ครับผม
เนี่ยว่าจังซี่ก็ใส่ปลาดีเนี่ย มันหลีปลาทบ
บอกว่ามัน
นี่ครับน้ำขึ้นยังตายครับ บลัน
มัน
บลันครับหลังนี่ รุ่นหลังนาครับผม มาแล้วฝนน่ะ ฝนลงเม็ดแล้วครับ โอ้มีบ่เนาะ หลังนี้ลิบครับผม ฝนก็มาแล้วครับคุณ ยิบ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 แล้วฝนก็ได้ ครับ
โอ้โบราณว่ะ
นี่คือบลันวะมื้อนี้วะ
ปลากับโบราณ
โอ้นี่ก็บลันครับผม นี่ครับบลันจักเม็ด หลังนี่ก็ลิบอีกแล้ว รุ่นหลังนี้ครับผม มันสิมีบ่ ฝน
โอ้กับโบราณ
กูบลันวะ
15 16
โอ้
โอ้ย
มื้อนี้ผิดพลาดแล้วมื้อนี้
โอ้ยไม่เสียดว่าด้านลันจังวะ
ผิดพลาดแล้วมื้อนี้
คือจะเป็นป่า
นะครับ
เออทำมาถึงวิน
มีบ่มีบ่
โอ้ปวดยังไงด้วย ปวดบ่ไหวบ่ไหวแล้ววะ ฮะ เอาเมื่อวานนี่หือไหลวะ เนี่ยบ่
อุ่นเนอะ
ไม่ได้บังไม่ได้เลยบ่มีป่า
มีบ่
บ่
โอ้ อีดีแล้วมันนี่
ไป บ่เมื่อนั้นเนาะ
เอาครับเลื่อนกันไปชมกันครับผม
เมื่อนั้นนี่กันค่อยติด จัดว่า
ครับผม
น้ำมันแห้งแล้ว ที่เดียวน่าจะถือที่ทำลงมุงสุดตา
มันอาจจะถือ ว่านี่ถือว่าเนี่ย
เห็นบ่
เออ นี่ว่าถือเสือไหม
พูดหรอ
มือนี้มันเสือเห็นปะ
ครับ
ทั้งไม่ความป่ายังมันลึกกัน
แถวอีกว่า
ลัน
ฮะ
เนี่ย
ฮะ
ลัน
ตัดแม่มึงอ่ะ
มันจัดยากกูนี่พี่นะ
มีรุ่นคำหลังนี่ พูดอ่ะ มีลันอย่างน้อทีเนาะ จากหลังแล้วนะหลัง7แล้วเนี่ย
หลังที่8
หลัง8
หลังที่8ค่อยลัน
หลังที่8ค่อยลันครับ
พูดนะ
จากลันที่มีโตบ่
น้ำมันขึ้นเร็วหลายครับ
น้ำขึ้นเร็วหลายเมื่อวานนี่คัน อันนี้เหลืออยู่ ที่นี่นี่
รีบป่ะ
ยังบ่ถ่วมมันเมื่อวานนี่
ว่าแล้วกูย้ายขึ้นมาบ่ถ่วมแล้ว ย้ายขึ้นมามันสิถ่วม มันมีหมองใส่หมองหันก็เลยย้ายมาสิ่ง
ฝนตกทางไหนวะคือดีเลยวะ
มา
รุ่นครับมีบอนี่
ลุ้นกันครับ
มีบอมีบอ
แดง
ลันทั้งเทือก็ได้
แดง แดง
มีแล้วมีแล้วครับผม
แดง โอ้ยดีหนวดบางๆอยู่
<laughs>
นี่ครับ
นี่ครับโอ้ อันลันก็มีตัวอยู่เตยนะ
นี่
นี่ครับ
โอ้ ย อันที่8ก็เจอ
โอ้หลังที่8ครับนี่ เจอหลัง8
โอ้โหเงียงเงียงฮะ
เอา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 
ยังไงเขาจะออกมานี่
ถอดนั่นออกกัน
3
3 โลนี่ละ
มาผู้ใดเข้ามาเลย
เลยนะครับ
ถอดไปเลยวะ
มานั่นเอาเงียงมันออก
เย้
มาแล้ว ใส่อะ ยังแห้งอยู่ นี่ครับ ไม่ดำน้ำดิ นี่ครับ
โอ้หลังที่แปดพ่อ
สายใยขาดมันเนี่ย
ฮะ
บ่ขาด
หลังที่แปดพ่อซะหรอก
หลังที่แปดค่อยพอนี่นี่ นี่ครับ ใส่งาม
ใส่กำลังงามเลย
ๆวันสิบ่ถึกละ
จากสันเขาตัวงานนี่ตัวนี้
งามเหรอเนาะใส่
นี่ครับ
ไปขึ้นไปอยู่พุ่น
ให้กันมาเนี่ย
เดือบ
รีวิวครับ
เจ้าเรียบดีดิมึง
เห็นบ่
ใคร
สวยสวย
พอน้ำผมมาหาปลาพอดี
นะครับ
ถูกเป็นว่า สิถือตรงนี้ไหนป่าน้ำแบบนี้
กุ้งครับนี่ ไม่กินกุ้งนั่นแหละ ครับ เดี๋ยวเราใส่ไป ฝนตกแล้วบรรยากาศดีขนาด
ใจก็เลาะนี่ผมดิ เป็นสีหลังปุ๊บ
สี่หลังครับผม โอ้ ดิ้นไหล
เวลามามันจะเศร้าก็ได้ไปว่าหกจะตัว คุณน่ะไปอยู่ทางเรื่องคุณน่ะ ต้องว่าอะไรอยู่
บ๊ายบาย
ไอ้ยา
มาแล้ว
สายแดง
แสดงแหกมันมาเนี่ย มันนี่เฮ็ดเวียกมาเนี่ย
สายแดงสายแดง
อยู่เลิกว่าทั้งศอก
เข่งจริงๆ
ฮะ
เข่ง
โอ้ เชียงคนนี้เลย
จริงนี่
ไม่เฮ็ดเวียกว่าหลังนี่วะ
หลังนี่มัน เฮ้ยบ่ได้โดนจักเทื่อ
หลังนี้มันอาพาธที่ทุกวันละ
บ่ได้โดนจักเทื่อนะ
ครับ หลังนาครับผม
มึงหลังที่11
หลังร้องตัวนี้
ลองบวยอ่ะ ท่านถือก็ถือลองบวยนี่นะนี่มันม้วนดี
ออกมา
โอ้ยลองบวยกับเข่งติ๊ก
โอ้
เหลือบวย
โอ้
บ่เฮ็ดเลยเว้ย
ก็อยากมีแห้งหน่อยสิ
เป็นตะถือก็ดีดิ ถือกันเป็นมาก
นี่
ยันปลาถึงเลี้ยง
เพิ่มมันสิครับ ครับติดแล้วอ๋อ เอาละครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายสิมีบ่นี่
มันรุ่นหลังบวย
เป็นจังได
บวยลั่น
ลั่นวะเอ้ย
โอ้ลันครับ
มีรุ่นลั่นนะ
บวยลั่น
ถึกบ่ถึกก็ขอแต่มีรุ่นไว้ก่อน โอ้ สุดท้ายลันซ้ำ
ได้รุ่นแล้ว
นี่ครับ
ได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ว
รุ่นกัน
18 โลเข่งๆนู่นนี่
ได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ว ลั่นนะ
ตัวนี้ตัวละ4 โลให้อาจารย์นี่นะ
นะครับ
4-5 โลนี่อาจารย์รถนี่ ไม่อะไรกับผมอยากโทรแล้วมาเอา
โอ้มีลุมบนว่ะ
สิมีบ่ นี่ครับ แกงกลางปัง นี่กินหยังวะนี่หากออกมาเลย กินปลา
มีปลาแล้ว ช่วงนี้นักล่าปลาอยู่แล้ว
กลางมาติดคอเนาะจังซี่
มึงเคยดันน้ำมูเจ้าเทือรันน้ำมันนี่
โอ้ยลุมพุ่นกูแข้งมันเอาไว้แล้ว
ครับ
บรรยากาศยามเช้างามดี
นกอีหยังเลยนกนางแอ่นวะ
นกแอ่งแอ่น อรุณโอ้หางแดงจริงๆ
ฮะ
รุ่นครับผมมีบ่หรือบ่มี
นี่รุ่น
น้ำขึ้นลงสิบ่พลาดนะ
โอ้ยมันคือเป็นจัง
น้ำแห้งๆสิ หมานี้
น้ำมันแห้ง
น้ำแห้งครับผม มาโอ้มีแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นหางแล้ว
<laughs> เห็นละ
หางแล้ว
โอ้
ไปไหน
มาไหนครับผม โอ้
โอ้โอ้ยามยาก
ยำยากแล้ว
มันแห้ง
น้ำครับปุ่นเก็บรถเลย
ตาย
ของยังไง
นะครับนี่ครับ เอาตุ่มออกก่อนครับ
เออเอาความเข้ามาหนักเข้าบนวง โอ้มันผักเครื่องนี่หางแดงแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวคนตี หางก้อนนี่เลยเนี่ย
นี่ครับ
หางมาแล้ว
มือนี้รวมอีกแล้วมือนี้
เสื่องมะ
นี่เสื้อข้างหลังโบราณนี่ เสื้อน้อยนี่ข้างหลังมึง มอง
โอ้
โอ้แสดงว่าดินแห้งหลายพุ่นหน่อยจนหัวเล่นละ นะครับ ดินนะ
เอา ไม่ได้ขายไปบักดารากินในตัวนะมันยังอยากกินลาบปลามันกูลาบเนื้ออยู่
นี่ครับ
ลาบสู้อนบกิน
เอาใส่เส้นนี้ ขาดเส้นหนึ่ง
ขาดเส้นหนึ่งบ่
เหลือ3 เส้น
เออเหลือ3 เส้นหมดเลย
นะครับ
ยัง
อะโอ้
เนี่ย
นั้น
อันนั้นอันท้องมันน่ะ
กี่มัน
แข็งแค่นั้นน่ะมาข้างนั่นน่ะ
นี่เนี่ยกี่ทั้งนั้นนั้นเต้นเข้ามา
เขาเลิกอยู่หรอ
หมดเลิกเดี๋ยวพ่อ พาจะไปไหนล่ะ
มาแต่ไปไหนนั่น
ครับ มันนี่2 แต้มมันนี่
โลไปวะ2 โล
โอ้2 โลพุ่นละ
ครับ
โอ้2 โล
เอาฟุก มัดแม่นนะ
ดินบ่
ใช้ขัดเชือกกันนะ
ครับ ครับเฮ็ดแล้วก็ต้องใส่ไฟ
โอ้ไปใส่น้ำเขียวมองกันที่ว่าซุ่มผมหน่อยใส่เบ็ดเนาะ
ปลารวมครับพี่น้อง เช้านี่ครับ ได้2 ตัวครับ ได้ก็ที่2 โล 3 โลครับนี่ ตอนนี้ก็ที่2 โลครับ มันอยู่ครับน้ำขึ้น ครับ
นี่ครับ
ใส่งามอยู่
หางแดง
หางแดง นะครับพี่น้อง ฝากติดตามไหมนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะหวังว่ามันจะมีตัวใหญ่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ